สวัสดีจ้า มื้อนี้ธวัฒ ชาแนล เด้อค่ะเด้อ เราไม่ได้ไปหากินเด้อค่ะมื้อนี้นะ ก็เลย วันนี้วันที่ 17 กันยา สิงหา กันยา ตุลา กันยาเนาะ 17 กันยา 2565 เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานไปตึกสะดุ้งค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มาเป็นสาวทอผ้าไหม มาชมการทอผ้าไหมจ้า ผ้าไหมแพรวาเนาะ อันนี้เรียกว่าทอผ้าแสวเด้อค่ะเด้อ มาเป็นกำลังใจในการทอผ้าไหม ฟ้าก็ฮ้องพอดีค่ะ อากาศเย็นดีดี วันนี้อากาศเย็นดีมาก น่าทอผ้าแฮงเด้อ เป็นตาทอผ้าแฮง ต่ำหูบเย็นๆ ค่ะ แล้วก็ยูกี่เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าเก็บขีดต่อลายค่ะ ไม้ลายกับ ผืนนี้จะเป็นผ้าแสวเก็บถอดนะคะ ผืนนี้เป็นงานผ้าแสวเก็บถอด ใช้ไหมบ้านทั้งผืนเด้อนี่ ใส่ไหมบ้านทั้งผืน วัฒนธรรมผู้ไทยคนบ้านโพน อำเภอคำม่วงนะคะเนาะ อย่านำเสนอแฮงนิดนึง กะมีมุมเล็กๆ เป็นของตัวเองที่ได้ทำงานทอผ้าไหม แล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ จำนวนไม้ขีดลายตัวนี้ค่ะ เป็นเก็บถอด คือทอลายไม่ซ้ำจนกว่าจะสุดผืน เป็นผ้าแสวรวมลาย เป็นผ้าแสวรวมลาย ลายจะมีลายไม่ซ้ำกันนะไหมคะ แต่ตอนนี้เป็นการขึ้นลายต่อ เพราะว่าทอมาแล้ว 1,500 ไม้ ต่ำมาแล้ว 1,500 ไหมจ้าพี่น้องค่ะ กะเลยคนที่เพิ่นจะได้ผ้าผืนนี้ เพิ่นจะได้ 2,000 ไหมเนาะค่ะ ก็เลยมาเก็บต่อ มาต่อลาย เก็บลายต่อค่ะ อันนี้เป็นฝ้ายเด้อ เก็บขีดไว้แล้วนะคะ เป็นฝ้ายนะ เก็บเสร็จแล้วก็จะถอดฝ้ายออก แล้วก็จะมาจกไหม จกเส้นไหมที่ นี่นะคะ เส้นไหมที่จะใช้จก เส้นไหมที่จะใช้จก เราจะทอต่อไปเรื่อยๆ เนาะ นี่นะคะ จำนวนไม้ลาย จำนวนไม้ขีดลายที่บอกว่าจะต้องเป็น 2,000 ไม้นี่เด้อพี่น้อง <coughs> นี่ค่ะ จำนวน 1,500 ไม้นี่ทอไปแล้วเนาะนี่ 1,500 หน่วยนี่ทอผ่านไปแล้ว ความยาวของผ้าก็น่าจะได้อยู่ประมาณเมตร 80 ถึงเมตร 90 นะคะ ที่ทออยู่เนาะ แต่อันเนี้ยเป็นจำนวนไม้ลาย 10 เขาลายนะคะ 10 เขาลายที่บอกแบบเนี้ย นี่เนอะ 10 เขาลายก็คือแบบนี้นะคะพี่น้องนะ เขาลายแบบเนี้ยได้ 10 ผ่านไปแล้ว ทอผ่านไปแล้ว 10 เขา เป็นแผ่นแบบนี้เด้อ อันนี้เป็นลายที่เพิ่มขึ้น เป็นขีดลายที่เพิ่มขึ้น การเก็บขีดลาย เพิ่มไม้ลายตรงนี้ขึ้นนะคะเนาะ จาก 1,500 ให้เป็น 2,500 อีกสามเขา เขาว่างอยู่ข้างหลังนู่นเด้อ เขาที่ว่าง คือยังไม่มีลาย เราจะต้องมาเก็บลายเพิ่มเห็นไหมคะ เราจะต้องมาเก็บลายเพิ่มให้ เนี่ย เอาไม้ลายตัวเนี้ยใส่เข้าไปเพิ่มอีกสามเขาที่อยู่ข้างหลังจ้า ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10 เขา อีก 10 เขาก็จะเป็น 14 เขาลายเพิ่มเติมเนาะ มาเบิ่งกันเลยกันเนาะ ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อกำลังใจในการขีดลายเด้อ จะให้ดูรายละเอียดคักๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการขึ้นลาย อุ้ย ฝนกะตกค่ะพี่ๆ จ๋า นี่ค่ะ เป็นการแกะลายค่ะ เป็นการแกะลายของลายแพรวาเนาะ รวมลายอยู่ในผ้าแส้วนี้แล้วเจ้าค่ะ เว้นว่างจากการไปหาอยู่หาปลาหาเห็ด เก็บเห็ดเก็บหอนก็มาทอผ้าจ้าพี่น้อง สาวผู้ไทยบ้านโพน ว้าย เสียงฝนตก ฟังเสียงฝนไปด้วย <laughs> ทอผ้าไปด้วยจ้า อากาศดีแฮงเด้อ ใครอยากจะชมของจริง ใครอยากจะชม ใครอยากจะเบิ่งของจริง ชมของจริง ใครอยากจะดูของจริง สัมผัสของจริง มาดูที่บ้านโพนเด้อ มาดูที่บ้านโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเลย สิตำให้เบิ่ง จะทอให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นการขีดลายเนาะ มาติดตามกันได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแน่เด้อจ้า ฝากติดตามเพจอันน้อยๆ ของธวัฒน์พลอยแพรวาเนาะ ของธวัฒ ชาแนล ฝากกดติดตามเพื่อจะพยายามลงผลงานของคนผู้ไทย และก็การทอผ้าไหม แล้วก็จะพาไปติดตามชีวิตช่างทอผ้าไหมแบบโบราณแบบเก่า ทอเพื่อมีเงินเสริมรายได้จากการทำไร่ทำนา อ้าวจ้ะ มาเบิ่งก็คือในการขีดลายนะพี่น้องค่ะ นี่เด้อ จากลายนี้เนี่ย ผ้าแส้วนี่จะมีหลายๆ ลาย อย่างเช่น ลายจะไม่ตรงกัน ก็คือจะมีลายนี้ ลายนี้ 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 ที่ไม่เหมือนกันเลย ที่ไม่ซ้ำกันเลยเนาะพี่น้องค่ะ นี่ก็คือเป็นการขึ้นลายใหม่ แต่ตรงนี้จะเป็นไหมแล้ว ทอเป็นไหมแล้วเด้อ นี่ ทอเป็นไหมแล้วนะคะ แต่พอดีไม้ลายหมด เราก็ต้องมาเพิ่มลาย โดยใช้ฝ้าย ใช้เส้นฝ้ายนะคะ เนี่ย พอเก็บขีดแล้ว พอไม้ลายเต็มเขาแล้ว เราก็ตัดฝ้าย ตัดตรงนี้ ตัดสองฝั่ง เฮาก็ถอดฝ้ายออก เฮาก็ถอดฝ้ายออกพี่น้อง ก็ถอดฝ้ายออก แล้วก็มาทอต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นผืนเนาะ นี่ค่ะ นี่คือการขึ้นลายเด้อ การสร้างลายใหม่นั่นแหละ ว่าพูดตรงๆ พูดตรงๆ ก็คือการสร้างลายขึ้นใหม่ โดยที่ไม่มีลายในเขาฟืน การเก็บขีดลายค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นฮ้องเก็บขีดลายเนาะ เว้าภาษาผู้ไทยก็คือเก็บขีดลายนะคะ เว้าพูดภาษาแบบอันนี้เลยก็คือพูดภาษาหลักการเลยก็คือการขึ้นลายใหม่ สร้างลายขึ้นใหม่นั่นแหละค่ะ ผู้ไทยครับ ผู้ไทยบ้านโพนเขาสิฮ้องเก็บขิดลายนะคะ สมัยแต่ก่อนพลอยสิเป็นช่างเก็บขิดน่ะแหม เวลาเขาจะทอผ้าที่จะเปลี่ยนลายผ้า เขาก็จะมาจ้างเรา ในยุคสมัยนั้นที่ 20 กว่าปีที่แล้ว 20 กว่าปีที่แล้วเนาะ ค่าเก็บขิดลายเนี่ย เก็บไปสุดปื๊ดก็คือได้ 3 บาท เก็บไม้หนึ่งเนี่ยค่ะ เก็บไปสุดปื๊ดเนี่ย 3 บาทจ้า พี่ๆ จ๋า แต่ทุกวันนี้เก็บไปสุดปื๊ดเนี่ย คือ 50 บาทจ้ะ หนึ่งไม้เด้อ ค่าจ้างขึ้นลายแพงอยู่เด้อ ถ้าเราไม่ทำเองนะ ถ้าเราไม่ได้ทำเองเด้อ ก็คือถ้าไปจ้างช่างเก็บขิด เขาเก็บขิดให้ ขิดลายให้นะ ก็คือเก็บมาสุดไม้เนี้ย เก็บมาสุดไม้เนี่ย คือ 50 บาทเด้อ ค่าจ้างเด้อพี่น้องค่ะ ก็ค่อนข้างแพง แต่ว่าเป็นงานยากเนาะ เป็นงานยาก เป็นงานยากก็เลยแพงจักหน่อยค่ะ เอา นี่เด้อค่ะ เอามาเบิ่ง นี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่แหละคือการเก็บขิดลาย การทอผ้าไหมแพรวา ยากง่าย ยากหรือง่ายก็ติดตามชมกันไปตามที่เห็นนี่เด้อเจ้าค่ะ พี่ๆ น้องๆ จ๋า กับพลอยมาเฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่าชีวิตหลักๆ พลอยเลยก็คือทอผ้าแพรวาเนาะ บางท่านอาจจะเป็นอาชีพเสริม บางท่านอาจจะเป็นว่างค่อยทำเนาะ แต่บางท่านก็อาจจะเป็นอาชีพหลัก แต่พลอยนี่ก็คือการทอผ้าไหมคือเป็นอาชีพหลักเด้อจ้าพี่น้อง เอานี่ค่ะ ก็เก็บสุดแล้วเราก็เอาไม้สอดเนาะ ไม้สอดเพื่อตีลาย ในการตีลายเนาะ ในการตีที่จะเอาไม้ลายใส่ก็แบบนี้นะคะ ยากนิดนึงนะ เพราะว่าตัวนี้จะเส้นยืนนี่เป็นไหมบ้านจะค่อนข้างติด นี่นะจ๊ะ ก็ยากอยู่ แล้วก็เอาไม้เผา ไม้เผานี่นะ เห็นบ่นอ นี่เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ง้างอันนี้ขึ้น แล้วก็พยายามตีให้มันขึ้นลาย เส้นไหนติด เส้นไหนติดเราก็เอามือแกะๆ ไปทีละเส้นค่ะพี่น้อง แต่เนี้ยยืนค่ะแต่ละด้ายแต่ละไหม เพราะว่าตรงนี้มัน 10 เผา มันก็เลยทำให้เส้นด้ายนี้ไปขัดกับเส้นไหม มันก็จะไม่อ้าค่ะ มันจะไม่ดีดขึ้น นี่แหละค่ะคือการทอแพรวา อันนี้คือเป็นงานทอแพรวาขั้นยากนะ เฉพาะคนเท่านั้นที่เป็น ไม่ใช่เป็นหมดทุกคนเด้อพี่น้อง การขึ้นลายของลายแพรวานี่ เฉพาะคนเท่านั้นนะคะ บางคนทอเป็น แต่ขึ้นลายบ่เป็นเด้ บางคนทอเป็นแต่ขึ้นลายบ่เป็น มาดูขั้นตอนวิธีเอาไม้ลายใส่เขาเนาะ เนี่ย พลอยสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะเนาะ พลอยจะทำให้ดู วิธีเอาไม้ลายใส่เขา ก็ตีแบบนี้นะคะ ตีลายแบบนี้ แล้วก็ตีเอาเขาใส่เด้อ โอ้ย นะ เห็นบ่ พอดีจะตัด อันคลิปจะตัดช็อตพอดีเลยเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาไม้ลายมาสอด ตีให้เส้นที่อยู่ข้างบนขึ้น ตีให้เส้นที่ขึ้นข้างบนเนาะ มาข้างหน้าให้หมด แล้วก็เส้นที่อยู่ลงข้างล่างก็ให้ไปข้างหลังให้หมดจ้ะพี่น้อง ก็คือเป็นการเอาลายเข้าเขา เอาลายเข้าเขาค่ะ นี่ใช้ไม้ไผ่ อันนี้ก็ให้เขาเหลาให้ก็คือจ้างนะคะ ไปซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ ก็ไม้ลายเขาๆ แบบนี้ก็คือได้หนึ่งไม้นะคะ จำนวน 2,000 ไม้จ้าพี่น้อง อ่ะ มาคุยกับแม่พลอยต่อ <laughs> จำนวน 2,000 ไม้ในฟืมนี้นะ เราเหลือไว้เพราะว่าเราจะได้ตัดแล้วก็ดึงฝ้ายออกนะจ๊ะ เด้อค่ะ นั่นจ้ะ เสร็จไปหนึ่งไม้จ้า เสร็จไปหนึ่งไม้นะ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือเสร็จไปไม้หนึ่งสอดหนึ่งก็คือ 50 บาทนะ ถ้าเป็นเก็บแซวเนาะ เก็บผ้าแซว ลายผ้าแซว เพราะว่าลายจะไม่ซ้ำ ลายจะรวมลายเนาะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอภูมิใจนำเสนอแฮง แล้วก็ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะ ช่วงนี้คือฝากติดตาม YouTube ช่องธวัฒ ชาแนล แล้วก็จะมีอะไรแปลกๆ มาให้ชมเนาะพี่น้องค่ะ ฝากติดตาม ฝากชมนะคะเนาะ ฝากกดไลค์ ฝากกดกระดิ่ง ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า ไปแล้ว แล้วมาดูเป็นผืนอีกต่อไปเนาะ เดี๋ยวพลอยจะมาให้ชมใน EP หน้านะคะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ